เอาละวันนี้นี่เฮียจะมาพูดถึงสถิตินะ <laughs> สถิติในการ Search Engine ในระบบ Google นี่ มันจะคือคำว่าอะไรรู้ไหม
เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิกใช่ไหมครับเฮีย
ก็ใกล้เคียงอะนะสำหรับสองอันดับที่ search หามากที่สุด ในวงการ car care นั่นก็คือ ล้างรถและเคลือบสี ฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่จวดเขียนคอนเทนต์ให้ติดแฮชแท็กสองคำนี้เอาไว้ด้วย เพราะมันจะเป็นการจับข้อความที่เรียกว่าอัลกอริทึม ไม่แย้งหน่อยเหรอ
ไม่อะเฮีย ปล่อยให้เฮียเล่นไปเลย หักมุกเฮียดีกว่า
เขียนเอาไว้ด้วยนะสองคำนี้
เฮียฮะทำไมเราต้องทำให้มันวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้ด้วยฮะ ล้างรถอย่างเดียวไม่ได้เหรอฮะ
จวดจำไว้นะ การที่เราจะเอาเงินจากกระเป๋าของใครสักคน มันมีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือใช้ความรู้ วิธีที่สองก็คือใช้ปืน
ครับเฮีย แล้วอะไรจะเป็นตัวบอกว่าถ้าผมพูดและทำในทุกๆอย่างที่เฮียแนะนำอ่ะ ผมจะได้ลูกค้าเพิ่มครับ
เฮียไม่รับปากนะว่าเราจะได้ลูกค้าเพิ่ม แต่เฮียรับประกันว่าเราจะไม่เหมือนใคร เพราะเราให้ความรู้และข้อมูลที่ถูกต้อง และถ้าวันหนึ่งเฮียไม่อยู่แล้ว เราจะต้องคอยให้ความรู้ คอยคุยกับลูกค้าแทนเฮีย
เฮียครับ แล้วคนที่ขายงานเก่งๆเนี่ย เป็นคนประแบบไหนครับ
คนที่ขายงานเก่งๆเนี่ยนะ ไม่ใช่เซลล์ที่ขายแอร์ให้กับชาวเอสกิโมได้ เดี๋ยวเฮียจะเล่าเรื่องคนหนึ่งให้ฟัง เป็นสุภาพสตรีที่นำมะพร้าวห้าวไปขายสวน ด้วยการขายยุทธภัณฑ์ให้กับสหรัฐอเมริกา
โหเฮียโชคเขาดีมากเลยนะครับ
โชคไม่ได้ดีอย่างเดียวนะ โชคยังรักเมียด้วย
เฮีย
เอาล่ะ ไปหาดูข้อมูลกันเองนะว่าสุภาพสตรีท่านนี้คือใคร
เฮียครับ การยืนคุยกับลูกค้าต้องยืนแบบไหนครับ
พจนานุกรมของ manager หน้า 202 ได้กล่าวเอาไว้ว่า
เฮียครับ ผมสงสัยมานานแล้วพจนานุกรมฉบับ manager เนี่ย เล่มมันหนาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าหรอกมีห้าหน้า นอกจากคำนำแล้วก็สตาร์ทหน้าที่200เลย เอาละเฮียจะเล่าให้ฟังทำไมเราถึงต้องมีราคาถึง3ระดับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทำการตลาดวิจัยคุณภาพและราคาของสินค้า ห้างสรรพสินไม่ใช่สิ เป็นร้านสะดวกซื้อชื่อดังในอเมริกา เขาแยกสินค้าออกเป็น3เกรดด้วยกัน เกรดแรกเรียกว่า low end market สำหรับผู้ที่มีความพึงพอใจ หรือความสามารถในการซื้อได้ ระดับที่2เรียกว่า high end product เรียกว่าสำหรับคนระดับกลางที่พึงพอใจและซื้อมันได้ ระดับที่3เรียกว่า Premium Product สำหรับคนที่มีเงินพอที่จะซื้อและพึงพอใจมันอย่างสูง ที่เราต้องมีราคาทั้งหมดเพื่อตอบรับฐานลูกค้าเรา ใครที่มีเงินมากก็ซื้อแพ็กเกจหรือสินค้า product สูงๆเราได้ ระดับกลางระดับล่างก็สามารถซื้อหรือใช้บริการเราได้ คำว่าตลาดล่าง หากเป็นทางธุรกิจ เขาจะหมายถึงฐานะ แต่ถ้าประเทศไทย เขาจะใช้ในแนวของพฤติกรรม
เข้าใจแล้วครับเฮีย เฮียครับทำไมภาษาอังกฤษเฮียเก่งจังครับ
อ้อเฮียเคยไปเรียนที่อเมริกา
รัฐไหนครับเฮีย
รัฐโอไฮโอ
เฮาโอเฮาโอว่าไม่ใช่แล้วเฮีย
ที่นี่การยืนนะคุยกับลูกค้าเนี่ยให้กางเท้าออกใกล้เคียงกับหัวไหล่ของเรา เวลายืนก็ไม่ต้องเอามือไปกุมไข่นะ การยืนให้สุภาพคือเอามือข้างหนึ่งไปจับบริเวณกลางท่อนแขนและคุยกับลูกค้าก็ถือเป็นการยืนที่สุภาพ เอาละวันนี้ก็คงต้องพอกันแค่นี้ เดี๋ยววันหน้าเฮียจะมาสอนอะไรใหม่ๆอีก ไปก่อนแล้วนะฮิ ฮิ
เฮียครับแล้วอีกตลาดหนึ่งทำไมเราถึงไม่ไปดูล่ะครับ
ยังเหลือตลาดไหนอีกล่ะ
ตลาดน้ำไงฮะเฮีย
เทศกาลนี้จวดไปไหนเหรอ
วันหยุดนี้ไปหาพ่อฮะเฮียไปหาพ่อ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 